โหบรรยากาศดีทุกคน ยังไงก็ต้องมาเที่ยวกันนะครับทุกคนดูดิ
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะพาไปร้านกาแฟแบบลับๆนะครับริมเขื่อนอุบลรัตน์ตรงอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม
นี่ไงร้านกาแฟ ปะ ร้านกาแฟก็มีนะครับทุกคน นี่คือร้านกาแฟนะครับ ว้าววิวสวยอยู่นะ นี่เลย นี่คือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับทุกคน ร้านกาแฟเอ้ยน่าเข้าอยู่นะ ก็จะมีศาลาริมน้ำตรงนู้นด้วย ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินนะครับ ที่ใครมาก็ต้องมาตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมีต้นจามจุรีใหญ่ๆต้นนี้หรือว่าต้นสามสาบานเฮาเนาะ ป่ะทุกคนเราไปซื้อกาแฟกัน บรรยากาศดีนะ บรรยากาศดีอยู่นะ ว้าวน่านั่งมากเลย โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ แต่ทำไมไม่มีคนแปลกมากเลยมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับทุกคน คือบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก เนี่ยดูดิร้านกาแฟบรรยากาศดีสุดๆเลย เมนูเครื่องดื่มเยอะเลยนะทุกคนนมโซดาชากาแฟมีหมดเลย มีทั้งปั่นด้วยนะครับทุกคน โอ้บรรยากาศดีทุกคน ยังไงก็ต้องมาเที่ยวกันนะครับทุกคนดูดิ เชิญชวนเลยนะครับทุกคนใครมาเที่ยวอุดรนะครับแวะมาได้นะครับหนองบัวลำภูเนี่ยครับ คือดีมากเลย คือดีเลยแหละ เออดีมากเลย ดูดิ ร่มรื่นมากเย็นสบาย ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ อันนี้คือโซเฟอร์นะครับโซเฟอร์โซเฟอร์ ทิปแบบปุ๊บปั๊บนะครับทุกคน เครื่องดื่มก็ไม่แพงเลยนะทุกคน เนี่ยห้าสิบห้าบาทนะครับเอสเปรสโซ่ฝัน ถูกมาก เอสเปรสโซ่ปั่นอร่อยมากทุกคน อร่อยมาก ป่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปจุดเช็คอินกันนะครับที่ใครมาก็ต้องมาเช็คอินที่จุดนี้นะครับทุกคนไปกันดีกว่า ไปไปดูกันตรงนู้นนะครับทุกคนเราจะไปตรงนู้นกัน ชอบที่นี่จังเลยอะทุกคน มันเย็นดีอะมันร่มรื่นนะ แนะนำเลยนะครับ มาเที่ยวได้เลยนะหนองบัวลำภู อยากให้ทุกคนมานะครับ อำเภอโนนสังนี่เอง ว้าว สวยมากเลย โหทุกคนโคตรสวยอะ เหมือนอยู่ริมทะเลเลยอ่ะ